หลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าเออหม้อแปลงเครื่องไหนนะครับที่มันเกิดปัญหา Unbalance นะครับ แล้วก็เอามา search นะครับ search ในในโปรแกรม LDCad ที่เรา run ในพื้นที่ของตัวเองเอาไว้นะครับ เพื่อหาหม้อแปลงที่มันมีปัญหา อ่ะใส่หมายเลขนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของหม้อแปลงที่ที่พบปัญหา Unbalance อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เรา search มาแล้วเนี่ยเราใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือขอบนะครับ เพื่ออ่าตัดหม้อแปลงเครื่องนี้ออกไปใช้อ่าออกไปเปิดไฟล์ใหม่นะครับ มันจะได้คำนวณแค่หม้อแปลงเครื่องนี้นะครับ หลังจากที่เรากดมาเนี่ยมันจะมีตัวเลือกให้ สี่ อันนะครับ อันแรกก็คือ crossing polygon เนี่ยจะเป็นการเลือกหม้อแปลงทั้งหมดที่มันตัดกับ polygon ที่เราเลือกนะครับ อีกอันนึงคือ multi network ก็คือสามารถเลือกได้สอง network คือเลือกอย่างเช่นสีม่วงเนี่ยเป็น network หนึ่งสีเขียวเป็น network หนึ่งนะครับ เราสามารถเลือกได้สอง network นะครับ on screen ก็เลือกไปเลยว่าเอ้ยจะเอาหม้อแปลงเครื่องนี้นะครับ Single Network ก็คืออ่ากดไปที่ network ตัวไหนก็ได้ แล้วมันจะดึง network ทั้งหมดของหม้อแปลงเครื่องนั้นออกไปอีกไฟล์หนึ่งนะครับอ่าวันนี้เราจะใช้ตัว Single Network นะครับ จากนั้นเราคลิกไปที่สายแรงต่ำนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ในหม้อแปลงเครื่องนั้นนะครับอ่ะคลิกไปอ่าหลังจากนั้นโปรแกรมมันก็จะดึงดึงหม้อแปลงเครื่องเมื่อกี้เนี่ยครับมาเปิดในไฟล์ใหม่แล้วมันก็จะลบเนี่ยฮะมันจะลบหม้อแปลงเครื่องที่เราไม่ได้สนใจออกไปนะครับ สังเกตชื่อไฟล์จะเป็นชื่อไฟล์ใหม่นะครับ เราสามารถเซฟได้เลยนะครับ ก็จะเป็นชื่อพิกัดหม้อแปลงนะครับ ขนาดหม้อแปลงแล้วก็ พี เอ number ของหม้อแปลงนะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาอยู่ในไฟล์ใหม่แล้วเนี่ย เราเริ่มจากเคลียร์ก่อนนะครับ ทุกครั้งเราจะต้องเคลียร์ข้อมูลเดิมที่เราเคย run ทิ้งไว้นะครับ โดยใช้เครื่องมือรูปไม้กวาดนะครับ Clean all object data นะครับ เลือก polygon นะครับ แล้วก็มาคลิกตัว polygon ที่มันเป็นสีม่วงๆหรือสีอื่นๆนะครับ ที่มันครอบหม้อแปลงพื้นที่นี้ไว้ อ่า จากนั้นจะกลายเป็นสีขาวนะครับ พอมันกลายเป็นสีขาวแล้วเนี่ย ให้เราใช้เครื่องมือตัวเดิมเลยเหมือนที่เรา run Power Flow นะครับ คือ Loss Simulation นะครับ อ่า ใช้เครื่องมือ Pick Polygon นะครับ ก็คือเลือกหม้อแปลงที่อยู่ใน Polygon เหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ Simulation นะครับหนึ่งครั้ง ทุกครั้งที่เราก๊อปไฟล์ขึ้นมาเปิดก๊อปหม้อแปลงขึ้นมาในไฟล์ใหม่นะครับ เราต้อง run Simulation ใหม่ทุกครั้งนะครับ เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยมันฝังข้อมูลลงไปในใน Object แต่ละตัวนะครับอ่าหลังจากที่เรา run เสร็จนะครับ ก็มาดู ตัว Network เราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีก็คือเหมือนเหมือนที่เรา run ก่อนหน้านี้แหละครับ มันก็จะเหมือนเดิมนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับให้ใช้เครื่องมือนะครับ Loss Analysis นะครับ ในการวิเคราะห์ตัวอ่า Unbalance นะครับ หลังจากที่เปิดหน้าต่างขึ้นมาเนี่ยให้ใช้เครื่องมืออ่า Pick Network to get Data นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นคลิกไปที่ Polygon นะครับ อ่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดของหม้อแปลงขึ้นมานะครับ ตรงหน้าต่างนี้นะครับจะเป็นมิเตอร์นะครับที่อยู่ภายใต้หม้อแปลงทั้งหมดนะครับ มันจะระบุว่าอ่ามิเตอร์ พี เอ อะไรนะครับ เกาะอยู่เฟสอะไรนะครับอ่าใช้ไฟกี่กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเรากดไปเนี่ยมันถ้าสังเกตที่หน้าอ่าหน้าต่างเนี่ยครับมันจะวิ่งไปที่ตำแหน่งของมิเตอร์เครื่องนั้นๆนะครับ หลังจากได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราใช้อ่าเครื่องมือ Simulate Original Power Flow นะครับ เครื่องมือตัวนี้กดไปหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้มันคำนวณ Power Flow ของหม้อแปลงเครื่องนี้นะครับ อ่าหลังจากคำนวณเสร็จนะครับ ให้เรากด Final Report นะครับ เพื่อออก Report นะครับ อ่าหลังจากออก Report เสร็จนะครับ ให้เรากดอ่า Show Report นะครับ ตัว Original นะครับ ก็คือตัวที่เรารันไว้เมื่อสักครู่ กดมาเนี่ยเราเลือกพื้นที่ว่างๆนะครับ พื้นที่ว่างๆ คลิกไปหนึ่งครั้ง อ่า แล้วเดี๋ยวเราเวลาออกไปดู Report นะครับ ให้เรากด Hide and Hold นะครับ ให้กด Hide and Hold อย่ากดปิดนะครับ ถ้าไม่งั้นเราต้องมารันใหม่ทุกครั้งนะครับ อ่ะ กดปุ่ม Hide and Hold ตัว Report ที่ออกมานะครับ มันก็จะบอกว่า อ่า loss นี่ Total Unbalance นะครับ Unbalance อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับหม้อแปลงเครื่องนี้นะครับ ทีนี้ อ่า เรามาดูข้อมูล ใช้เครื่องมือตัวเดิมนะครับ Loss Analysis นะครับ สังเกตว่า อ่า Unbalance นะครับ มันจะอยู่ที่ อ่า เฟสไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นกิโลวัตต์ก็คือหน่วยการใช้ไฟนะครับ สังเกตว่ามันจะมาหนักที่เฟส A นะครับ หนักที่เฟส A อย่างตัวปีกนี้นะครับ ตัวปีกนี้จะกระจายกันไปหนักที่เฟส A เฟส C ต่ำสุดนะครับ ส่วนปีกนี้คือไม่มีเฟส B เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผังว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่าวิธีโชว์นะครับ ให้สังเกตให้เห็นว่าอ่าลายแรงต่ำเนี่ยมันเป็นเฟสอะไรนะครับ ให้ใช้กด Visual Check นะครับ อ่าก็จะเห็นได้ว่านะครับ ทั้งปีกเนี้ยมันเป็นระบบเดิมเนี่ยมันเป็นแค่อ่าหนึ่งเฟสสองสายนะครับ คือ เอ เอ็น นะครับ มันก็เลยไม่มีเฟสไม่มีโหลดอยู่ที่เฟส B นะครับ ส่วนอีกปีกนึงเนี่ยมันมีสามเฟสกับอ่าหนึ่งเฟสผสมกันไปนะครับอ่าทีนี้วิธีการจัด unbalance นะครับ เราสามารถทำได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ คือการจัดโดยใช้ระบบเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะขยับมิเตอร์ที่อยู่ในลายทั้งหมดนะครับอ่าอย่างเช่นมิเตอร์ที่อยู่ลายนี้นะครับอ่าตำแหน่งนี้นะครับเกาะอยู่สามเฟสมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเฟส B นะครับ วิธีการอ่าวิธีแรกนะครับ การใช้วิธีแรกในการจัด unbalance นะครับ ก็เข้ามาที่ Loss Analysis นะครับ กดไปที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ Reconfig all meter นะครับ หลังจากกดไปเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะคำนวณให้นะครับว่ามิเตอร์ควรจะต้องย้ายไปอยู่ที่เฟสไหนนะครับ เพื่อนะครับเพื่อให้ unbalance เนี่ยมันได้ดีที่สุดแล้วก็ค่า loss ต่ำที่สุดนะครับ อ่าหลังจากที่โปรแกรมมันรันเสร็จนะครับ อ่าเราจะเอา report ออกไปดูนะครับ ทุกครั้งที่เราจะเอา report ออกไปดูเนี่ย ให้เรากด Final Report ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับให้เรากดเอา report ออกมาดูนะครับ คือ renovate renovate ก็คือหลังจากที่เราปรับปรุงมันแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ออกไปดู report ให้กด Hide and Hold นะครับ จะเห็นว่านะครับอ่าหลังจากที่เราจัดมันแล้วเนี่ย Unbalance นะครับ มันจะลดลงนะครับจาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ Unbalance ที่ดีที่สุดที่สามารถทำได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มขนาดสายหรือ อ่าไม่ต้องไปพาดสายเพิ่มนะครับ มันจะเป็นการจัด Unbalance โดยการย้ายตำแหน่งมิเตอร์เท่านั้นนะครับ ส่วนการดูข้อมูลนะครับว่าเราจะต้องย้ายมิเตอร์จากเครื่องไหนไปเครื่องไหนนะครับ ให้เราสังเกตที่ตารางนี้นะครับ มิเตอร์แต่ละเครื่องจะมีเครื่องหมาย X กับ N นะครับ เครื่องหมาย X คือตำแหน่งเดิมที่มิเตอร์เครื่องนั้นๆเกาะอยู่ก่อนที่เราจะจัดใหม่นะครับ ส่วนตำแหน่งอ่าส่วนเครื่องหมาย N นะครับ คือตำแหน่งมิเตอร์ที่เราจะต้องย้ายนะครับ ให้ไปอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับ การเอาข้อมูลออกมาดูนะครับ ให้กดตารางเครื่องหมายตาราง Excel นะครับ อ่าหลังจากกดออกมาเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น Excel นะครับ ที่เราสามารถปริ้นออกไปหน้างานได้นะครับ ว่ามิเตอร์เครื่องไหนนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งติดตั้งของมันนะครับ หรือถ้าเราต้องการจะปริ้นผังตัวนี้ไปด้วยนะครับ ต้องการจะปริ้นผังตัวนี้ไปด้วยนะครับ ให้เรากดเครื่องหมาย อ่า plot balance label อ่า plot balance label นะครับ หรือถ้าเราต้องการจะเอาผังตัวนี้ออกไปหน้างานด้วยนะครับ ให้เราใช้อ่าเครื่องมือนะครับ plot balance label นะครับ อ่าหลังจากกดไปเนี่ยมันจะโชว์โชว์ตำแหน่งนะครับอ่าโชว์ข้อมูลนะครับ ว่ามิเตอร์เครื่องนี้นะครับ จะต้องเปลี่ยนจากเฟส A ไป B นะครับอ่าอย่างเช่นเครื่องนี้เปลี่ยน C ไป B นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยน A ไป C นะครับ แล้วก็ปริ้นผังตัวนี้ออกไปหน้างานด้วย เพื่อจะได้รู้อ่านะครับ จะได้รู้ว่าเราจะต้องไปดำเนินการสับเปลี่ยนมิเตอร์เครื่องไหนบ้างนะครับ เพื่อให้ได้ unbalance ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็จบไปสำหรับวิธีแรกนะครับ สำหรับนะครับวิธีการ ทดลองจัด unbalance นะครับ โดยการย้ายที่ node ลายแยกเลยนะครับ เราจะย้ายที่ node ลายแยกโดยที่ไม่ไปนั่งย้ายมิเตอร์ทีละเครื่องนะครับ เพื่อให้ได้ unbalance ของหม้อแปลงเครื่องนั้นที่ดีขึ้นนะครับ เราก็ขอบนะครับ วิธีดำเนินการเราก็ขอบหม้อแปลงเครื่องนั้นออกมานะครับ เหมือนกับวิธีก่อนหน้านะครับ ขอบหม้อแปลงเครื่องนั้นออกมาก่อนนะครับ ในไฟล์ใหม่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ clean มันนะครับ แล้วก็ run loss simulation เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยเพื่อให้ได้ loss simulation ออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ loss analysis นะครับในการ วิเคราะห์นะครับ เราเปิดหน้าต่าง loss analysis ขึ้นมานะครับ ให้ใช้เครื่องมือ Pick Network นะครับ เพื่อเลือกข้อมูลหม้อแปลงเครื่องนั้นขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่าหลังจากที่ขึ้นหน้าต่างนี้มาแล้วนะครับ ให้เราทดลอง run Power Flow ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อดูค่า Original ของมันนะครับ ว่ามันมีค่าอยู่เท่าไหร่ หลังจากกดไปเนี่ยอ่ามันก็จะรันและหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าให้เรากด Final Report ก่อนนะครับ เพื่อจะเอา Report ออกมาดู อ่าหลังจากที่กด Final Report เสร็จนะครับ ให้เอา Original อ่า Original Report นะครับ ออกมาดู อ่าแล้วกด Hide and Hold นะครับ เพื่อออกมาดูข้อมูล เห็นว่าหม้อแปลงเครื่องนี้อ่าเปอร์เซ็นต์ Unbalance นะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้เราจะทดลองนะครับ ย้าย node ในลายแยกนะครับ เพื่อให้ Unbalance มันดีขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเริ่มจากกด Visual Check ก่อนนะครับ เพื่อให้มันโชว์ออกมานะครับ ว่าแรงต่ำแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันเป็นเฟสอะไรนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราเราเริ่มจากดูนะครับว่าเฟสตอนนี้มันไปตกอ่าอยู่ที่เฟสไหนเยอะนะครับ อันนี้หม้อแปลงเครื่องนี้จ่ายอยู่ที่อ่าสอง feeder นะครับ feeder แรกเนี่ยก็คือไปหนักที่เฟส A นะครับรองลงมาเป็นเฟส B แล้วก็เฟส C นะครับ อีก feeder หนึ่งก็คือหนักที่เฟส A นะครับ ไม่มีเฟส B นะครับ แล้วก็อีกเฟสหนึ่งเป็นเฟส C นะครับ อ่า เราลองเราจากการลองดูด้วยสายตาเนี่ย feeder แรกก็คือฝั่งขวามือนะครับตำแหน่งหม้อแปลงอยู่ตรงนี้นะครับ feeder แรกคือฝั่งขวามือนะครับ feeder ที่สองคือฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่มันมีอ่า feeder สองที่มีแต่ A กับ C นะครับ งั้นเราลองจัด feeder แรกก่อนนะครับ feeder แรกเนี่ยจากที่เราดูเมื่อกี้นี้นะครับ เราต้องการย้ายนะครับ load ที่อยู่เฟส A นะครับ มาไว้ที่เฟส B นะครับ เอ้ยโทษครับ load เฟส A นะครับ มาไว้ที่เฟส C นะครับ เพื่อให้อ่า unbalance มันดีขึ้นนะครับ เราก็ไปดูเลยครับหน้างานว่าตรงไหนที่เราสามารถย้ายนะครับ จากเฟส A มาเฟส C ได้บ้าง อย่างเช่นตำแหน่งนี้นะครับอ่า line main นะครับเป็นสามเฟสอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าลายแยกเนี่ยเป็นแค่เฟสเดียวนะครับอ่าเราจะทำการย้ายเปลี่ยนนะครับจากเฟส A เป็นเฟส C แล้วลองคำนวณวิเคราะห์นะครับอ่าลองวิเคราะห์ดูนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ เครื่องมือ branch นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราไปกดเลือกนะครับ กดเลือก branch ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ กดเข้าไป อ่า มันก็จะขึ้นบานนี้ขึ้นมานะครับ มีหมายเลขมิเตอร์ที่อยู่ภายใต้อ่าลายแยกนั้นนะครับ ทีนี้เราทำการเปลี่ยนนะครับ จากเดิมเลยอ่ามันบอกว่าซอสเนี่ยซอสก็คือตำแหน่งขาเข้าเนี่ยเป็น A B C นะครับ แล้วก็ตัว branch เนี่ยเป็น A นะครับ เราต้องการทดลองเปลี่ยน branch ให้มันกลายเป็น C นะครับ อ่ะเราก็กดไปที่ C สังเกตว่ามันจะเปลี่ยนข้อมูลสายแล้วก็ข้อมูลมิเตอร์ในในลายแยกนี้นะครับ เป็นฟรีเป็น C ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราไปดูตำแหน่งอื่นนะครับ ว่ามันสามารถเปลี่ยนได้อีกไหมนะครับ อ่า อย่างเช่นตำแหน่งนี้นะครับ เดิมอ่าสาย main เป็นสามเฟสนะครับ แล้วก็ตัว branch เนี่ยเป็นเฟสเดียวนะครับ เราจะลองเปลี่ยนสายนี้นะครับ ใช้เครื่องมือตัวเดิมนะครับ branch นะครับ กดเลือกตำแหน่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับกด C นะครับ อ่า มันจะเปลี่ยนเป็น C แล้วนะครับ อ่ะลายแยกนี้นะครับ อ่า เดิมเป็น A นะครับ เราจะทดลองเปลี่ยนลายแยกนี้เป็น C นะครับ ให้เราใช้ branch เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นกดเปลี่ยนเป็น C ครับ อ่า จะเห็นได้ว่ามันเปลี่ยนเป็น C แล้วนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่าผลผล unbalance หลังจากที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย เนี่ยเราเปลี่ยนไปสามจุดนะครับ เราเปลี่ยนไปสามจุด ผล unbalance ใหม่เป็นยังไงนะครับ อ่า ก็ให้เราใช้เครื่องมือเดิม เครื่องมือเดิมเลยนะครับ แล้วก็กด อ่า simulation ใหม่นะครับ อ่า หลังจากซิมเสร็จกด final report ครับ อันนี้วิธีการเรียกข้อมูลออกไปดูเนี่ย เราจะต้องกดที่ original เพราะว่า อ่า เราไม่ได้มีการจัดมิเตอร์ตำแหน่งมิเตอร์ใหม่ด้วยการ reconfig นะครับ เราก็เลยกด renovate ไม่ได้นะครับ กด original ออกไปดู อ่า จะเห็นได้ว่า Unbalance ใหม่เนี่ยกลายเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้เรายังอยากให้มันต่ำกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็หาตำแหน่งเปลี่ยนเพิ่ม อ่า ตรงนี้จะเห็นว่านะครับ ลายแยกที่เข้ามาเนี่ยเป็น เอ ซี นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเราเป็นเฟสเดียวนะครับ ก็คือเป็น A นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนลายนี้ให้เป็น A เอ้ย เป็น C ทั้งหมดนะครับ ก็ใช้เครื่องมือตัวเดิม แต่ทีนี้ตัวนี้มันจะมีปัญหานิดนึงก็คือเครื่องมือตัว branch เนี่ยครับ มันจะต้องมี มันกำหนดไว้ว่าซอสเนี่ยจะต้องเป็น A B C เท่านั้นนะครับ ลองกดดูนะครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนซอสนี้ได้นะครับ อ่า เราเราลองกดเปลี่ยนเป็น เอ ซี นะครับ เอ้ย เป็น เอ็น ซี นะครับ มันจะบอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนซอสนี้ได้นะครับ วิธีแก้นะครับ ให้เราไปเปลี่ยน ให้เราพิมพ์ตรงซอสนี้ไปเลยนะครับ ว่าเป็น A B C นะครับ หลอกมันเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น เอ เอ็น เหมือนเดิมนะครับ อ่า โทษครับ เลือกตัวนี้เป็น แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น เอ็น ซี นะครับ อ่า เห็นได้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็น เอ็น ซี นะครับ ทีนี้เราลองรันใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่า หลังจากนั้นกด Final Report อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า จากนั้นเอา Report ออกมาดูนะครับ อ่า หลังจากที่เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งเมื่อกี้นะครับทำให้ Unbalance ของเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เป็นค่า Unbalance ที่เรารับได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวอย่างหม้อแปลงเครื่องนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนตำแหน่งมิเตอร์ทุกจุดนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนที่ลายแยกนะครับ ลายแยกของแต่ละตำแหน่งนะครับ ให้มันกลายเป็นเฟสอย่างที่เราต้องการนะครับ ก็จะทำให้เราได้ Unbalance ที่เราต้องการนะครับ โดยที่ประหยัดเวลาในการดำเนินการนะครับ อันนี้เราก็อ่ะ mark ตำแหน่งไปสำหรับเข้าไปดำเนินการนะครับ ว่าเราต้องเข้าไปดำเนินการตรงไหนบ้างนะครับ อ่าส่วนผังตรงนี้เราก็สามารถปริ้นออกไปหน้างานได้นะครับ เพื่อให้ทางผู้ปฏิบัติเนี่ยสามารถใช้ในการเป็นข้อมูลในการเปลี่ยนเฟสลายแยกนะครับ ก็จบสำหรับวิธีการจัด Unbalance โดยการเปลี่ยนตำแหน่งเฟสของลายแยกแรงต่ำนะครับ